สวัสดีครับ กระผมเซียนโป้นะครับผม วันนี้ก็มาถึงที่หมายหาเห็ดนะครับผม วันนี้เดินยังไงก็ไม่เจอนะครับผม เดินยังไงก็ไม่เจอก็มาเก็บฝักกระถินอ่อนไปแอมน้ำพริกแทนนะครับผม วันนี้มาแล้วนะครับผม นี่นะครับผม รอฝักกระถินอ่อนเลยนะครับผม เห็ดไม่เจอนี่นะครับผม เก็บฝักกระถินอ่อนไปเลย แอมน้ำพริกนะครับผม พอได้กินได้ใช้อยู่นะครับผม เดินมาทั้งทีเห็ดไม่ได้ก็รอฝักกระถินอ่อนนี่นะครับผม ไปแอมน้ำพริกสุดยอดครับผม นี่นะครับผม ก็มาไม่เจอเห็ดก็ต้องหาเก็บผักกลับบ้านครับผม หาอยู่หากินกันไปตามภาษาเซียนโป้นะครับผม บ้านนอกคนจนคนหนึ่งนะครับผม นี่นะครับผม บรรยากาศตีนเขานะครับผม วันนี้ นี่นะครับผม วันนี้มาคนเดียวนะครับผม ก็ไม่มีป่า ป่าไม่มีคนครับผม ก็เดินมาหาเห็ดทั้งทีมันก็ไม่มีอะไรนะครับผม เห็ดก็ไม่ได้นะครับผม เดินมา ก็คงจะต้องเก็บฝักกระถินอ่อนไปแอมน้ำพริกนะครับผม ก็ยังพอมีให้เก็บอยู่นะครับผม นี่นะครับผม ฝักกระถินอ่อนนะครับผม มาแล้วนะครับผม ก็ต้องเก็บนะครับผม นี่นะครับผม มาพอให้เก็บครับผม กระถินอ่อนก็ยังดีนะครับผม ดีกว่าไม่มีอะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้านครับผม ยอดกระถินก็เก็บนะครับผม กระถินริมรั้วครับผม นี่นะครับผม กระถินอ่อนนะครับผม จิ้มน้ำพริกปลาร้านะครับผม แจ่วปลาร้านะครับผม สุดยอดครับผม เดินมาหาเห็ดไม่ได้ก็ต้องเก็บผักอย่างเงี้ยนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับผม มันมาแล้วมันไม่ได้ก็ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้านบ้างนะครับผม นี่นะครับผม บรรยากาศเขารับงานนะครับผม ขึ้นไปแล้ว แล้วก็ยังไม่ขึ้นอีกนะครับผม ก็ต้องเว้นระยะห่างประมาณ 15 วันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เที่ยวมาดูเรื่อยนะครับผม หลังจากเลิกงานประจำก็เที่ยวมาดูเรื่อยนะครับผม ว่าจะมีให้เก็บให้ขึ้นให้แทงหรือเปล่าครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็พามาเดินหาเห็ดแต่มันไม่เจอเห็ดนะครับผม ก็ต้องได้เก็บไอ้ฝักกระถินอ่อนกับยอดกระถินเนี่ยนะครับผม ไปแอมน้ำพริกแจ่วพริกบองปลาร้านะครับผมแจ่วปลาร้าก็พอได้อยู่นะครับผมค่ำคืนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม นี่นะครับผม คลิปนี้ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดินมาไม่เจอเห็ดครับผม ขอขอบคุณนะครับผม ขอขอบคุณครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผม